อดีตแฟนเบียร์ เดอะวอยซ์ เคลื่อนไหวหลังฝ่ายหญิงประกาศเลิกลั่นวงการบันเทิงอะเนอะ ทำเอาหลายๆคนแอบตกใจไม่น้อยค่ะ เมื่อนักร้องสาวสุดเซ็กซี่เบียร์ เดอะวอยซ์ หรือภัสรนันท์ อัฐมงคล ประกาศเลิกกับวาน้อยแฟนหนุ่มเกมเมอร์ พร้อมเผยถูกคุกคามข่มขู่ทำร้ายร่างกาย และบุกรุกบ้านจนส่งผลต่อสภาพจิตใจ ล่าสุดทางด้านของฝ่ายชายก็ได้มีการเคลื่อนไหวโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ระบุว่าได้เจอของจริง ทำได้แค่นี้ น่าเวทนาจริงๆ ซึ่งก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้วาน้อยยังได้มีการโพสต์อีกข้อความลงเพจ เฟซบุ๊ก ว่าวงการบันเทิงอะเนอะ งานนี้ก็คงต้องจับตาดูกันต่อไปค่ะว่าทั้งคู่จะจบความรักครั้งนี้กันแบบไหน